น้ำมันเกียร์ Liqui Moly ดียังไง อยากให้ทุกคนได้มาลอง เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน Liqui Moly มายาวนาน ตอนนี้เราได้นำเข้าน้ำมันเกียร์ของ Liqui Moly ทำไมเราถึงไว้วางใจ เพราะว่าเราต้องดูจาก Approve ในการตรวจเช็คว่าเออค่าของน้ำมันเกียร์เนี่ยวิธีการดูก็ดูจากข้างใต้ของขวดว่ามันตรงสเปคตรงรุ่นไหม ไม่ว่าน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกียร์ของ Liqui Moly มีข้อดีอย่างหนึ่งเราสามารถตรวจเช็คจากเว็บไซต์ได้เลยว่าสเปครถของเราเนี่ยสามารถใช้กับน้ำมันเกียร์สเปคไหน ค่า Approve เนี่ยต่างๆที่ได้มาเนี่ยมาจากโรงงานในเยอรมันยอมรับมา จากเดิมที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากก้นอ่าง จนลูกค้าสอบถามมาเยอะว่าเออมีวิธีการ flush เกียร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม เราก็เลยนำเครื่องเข้ามา แล้วเราก็หาสิ่งที่ดีที่สุดก็คือน้ำมันเกียร์ของ Liqui Moly ไหนๆก็เสียตังค์แล้วในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ก็อยากให้เปลี่ยนถ่ายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย
ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ทำงานในศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู สิบ กว่าปี ประสบการณ์ผมนี่ซ่อมรถยุโรปมา ยี่สิบ ปี รับประกันได้ว่ารายละเอียดทุกอย่างไม่แพ้ศูนย์บริการทั่วๆไป ทางของเราเนี่ยก็จะมีใช้แบรนด์ของ Liqui Moly ซึ่งเป็นแบรนด์เยอรมันอยู่แล้ว ก็มีทั้งน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ก็ได้มาตรฐาน แล้วทางเราก็ตรวจเช็คระบบรถยนต์ด้วยคอมพิวเตอร์เหมือนกับที่ศูนย์ บี เอ็ม ใช้เลยครับ ตอนนี้นะครับก็จะมาอธิบายถึงสีน้ำมันเกียร์หลอดแรกเนี่ยมันจะเป็นน้ำมันเกียร์ที่ลูกค้าใช้ประมาณ เจ็ดแปด หมื่นโล สีมันก็จะดูสกปรกดูดำแล้วก็อันนี้คือน้ำมันเกียร์ใหม่ แล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอู่ทั่วๆไปเนี่ยที่เขาทำการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เนี่ยโดยการถ่ายน้ำมันเกียร์ตรงท้องอ่าง แล้วก็ตรวจเติมเข้าไปเนี่ยสีมันก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วผมจะมาอธิบายฟังว่าทำไมการเปลี่ยนถ่ายทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะออกมาแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราลองน้ำมันเติมเข้าไปดู เหมือนกับเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ธรรมดาทั่วๆไป แต่ถ้าเราใช้เครื่อง flushing เกียร์ตัวนี้น้ำมันเกียร์เนี่ยที่เรา flushing เข้าไปเนี่ยอยู่ในระบบเกียร์เนี่ยสีมันก็จะใหม่ใสบริสุทธิ์ และสุดท้ายที่เรา flush แล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการ adjust เกียร์เข้าสู่ระบบสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ หลังจากทำการ flushing เกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการ adjust เกียร์หรือ adapt เกียร์นะฮะด้วยคอมพิวเตอร์ อ่าเราก็เลือกเข้าไปเลยครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยมันก็จะบอกเลยนะฮะเลขตัวถังรุ่นรถ เอฟ สามสิบสาม Series สี่ สี่สองศูนย์ ดีเซลเกียร์ออโต้พวงมาลัยขวา C เครื่อง เอ็น สี่สิบเจ็ด ตรงกับรถรุ่น ไม่ใช่ว่าผมไปเอาคอมไปจับคันไหนแล้วมามามั่วอธิบายให้ฟังนะอ่าโอเคเรากดเด็กเข้าไปได้เลย มันก็จะอ่านอ่านระบบข้อมูลของตัวรถยนต์ ทุกส่วนอันไหนที่มันมีปัญหามันก็จะขึ้นฟ้องฟ้องฟ้องมา จบมาแล้วอ่าทีนี้เรามาดูนะครับ เรื่องฟ้องเนี่ยอ่าเครื่องยนต์สมบูรณ์เกียร์โอเค มันจะมีฟ้องเกี่ยวกับพวกตัวถังรถอ่าคันนี้เกียร์ไม่มีปัญหา แต่ลูกค้าต้องการที่จะมา flush เกียร์หรือฟอกเกียร์แล้วก็เข้าไปที่ Special Function ไปที่เนี่ยฮะ Adjustment อ่าเราก็เลือกเข้าไปเลยเลย เสร็จปุ๊บเขาก็จะแสดงค่าการปรับ reset ค่าการปรับสิ้นสุดฟังก์ชันการบริการอ่ะเราดูแสดงค่าการปรับก่อน ก่อนที่เราจะ reset มันเนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะมีค่าความเสื่อมแต่ละชุด ของระบบเกียร์คัต A คัต B คัต C คัต D คัต E เนี่ยมันจะมีค่าความเสื่อมมากน้อยแล้วแต่กันไป อ่าพอเราดูค่าแล้วปุ๊บเราจะมา reset reset เราก็เลือกข้อสอง อ่าเรา reset เสร็จแล้วเราจะมาดูซิไอ้ที่เรา reset ไปเนี่ยค่ามันจะศูนย์หมดเหมือนเราเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เหมือนออกจากโรงงานเลย อันนี้ถือว่าเสร็จแล้วในขั้นตอนการ reset เกียร์หรือ adapt เกียร์ครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราทำการ flushing เกียร์แล้ว เราก็ adapt เกียร์เรียบร้อยแล้วที่คอมพิวเตอร์ ตอนนี้เหลือวิ่งทดสอบดูซิว่าที่เรา flushing เกียร์ไปเนี่ย เกียร์ลูกค้ามีปัญหาไหมวิ่งกระตุกไหมหรือ smooth มากกว่าเดิมไหมเดี๋ยวลองดูกันครับ เรามาทดสอบวิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เกียร์หลังจากเดิมที่เรายังไม่ได้ flushing ไปทีนี้เรา flushing ไปแล้ว เรียบร้อย เกียร์ smooth ขึ้น วิ่งเรียบขึ้น อัตราการเปลี่ยนเกียร์ แทบจะไม่รู้สึกเลยว่าเกียร์เปลี่ยนมันเปลี่ยน ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบครับ จบ ในการ flushing เกียร์ครับผม